สิทธิประโยชน์ของลูกจ้างประจำ เมื่อเกษียณอายุราชการ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างประจำเมื่อเกษียณอายุราชการกันบ้างนะครับหลังจากที่พูดเกี่ยวกับข้าราชการบำนาญไปแล้วนะครับมีลูกจ้างประจำท่านหนึ่งก็ได้สอบถามเข้ามา ผมก็เลยถือโอกาสนี้นะฮะได้ทำเสียให้ครบถ้วนนะครับได้กล่าวถึงลูกจ้างประจำด้วยนะครับ ลูกจ้างประจำก็เป็นบุคลากรภาครัฐประเภทหนึ่งนะครับที่มีบทบาทหน้าที่หลักในการสนับสนุนภารกิจของส่วนราชการให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับลูกจ้างประจำของส่วนราชการกพ.ก็ได้จัดตำแหน่งลูกจ้างประจำตามลักษณะงานออกเป็น4กลุ่มงานก็คือกลุ่มงานบริการพื้นฐานนะครับ ก็งานให้บริการเป็นหลักนะครับกลุ่มงานสนับสนุนงานช่วยปฏิบัติหรือสนับสนุนผู้ปฏิบัติภารกิจหลักอีกทีนึงนะครับ กลุ่มงานช่างการปฏิบัติงานช่างและกลุ่มงานเทคนิคพิเศษใช้ความสามารถทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวนะครับกลุ่มนี้นะครับ ถ้าลูกจ้างประจำที่ปฏิบัติงานที่โรงเรียนหรือว่าสถานศึกษา ของส่วนราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเดิมทีเราเรียกกันว่านักการภารโรงนะครับหลังจากปี 2553 เป็นต้นมานะครับตำแหน่งนักการภารโรงเนี่ยก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไม่มีแล้ว เพราะว่าได้ปรับให้มีประเภทตำแหน่งตามที่กพ.กำหนดนะครับ แต่จะกำหนดให้มีตำแหน่งใดขึ้นอยู่กับลักษณะงานของส่วนราชการนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับหากเป็นสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก็โรงเรียนประถมมัธยมเนี่ยนะครับก็จะมีตำแหน่งลูกจ้างประจำ3กลุ่มงานก็คือกลุ่มงานบริการพื้นฐานได้แก่พนักงานรักษาความปลอดภัยยามแม่บ้านพนักงานบริการและอื่นๆอีกหลายตำแหน่งนะครับกลุ่มงานสนับสนุนได้แก่พนักงานพิมพ์ดีดพนักงานห้องสมุดนะฮะและอีกหลายตำแหน่งนะครับ กลุ่มงานช่างนะครับก็ได้แก่ช่างไฟฟ้าช่างไม้ช่างปูนนะครับพนักงานขับเครื่องกลขนาดกลางเป็นต้นนะครับก็มีหลายตำแหน่งไม่ได้กล่าวถึงนะฮะก็ไปศึกษาเอานะครับ การกำหนดการเกษียณอายุราชการของลูกจ้างประจำนะฮะคราวนี้มาดูเรื่องของการเกษียณอายุกันบ้างนะครับลูกจ้างประจำนะมีกฎหมายกำหนดการเกษียณอายุราชการไว้เป็นการเฉพาะเลยนะครับตาม ข้อ 57 วงเล็บ 2 แห่งระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยลูกจ้างประจำของส่วนราชการพ.ศ.
2537 มีสาระสำคัญว่าลูกจ้างประจำออกจากราชการเมื่อพ้นจาก ราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้าง เราก็ต้องไปดู ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างอีกทีนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าไปดูจะพบว่าข้อ 6 แห่งระเบียบกระทรวงการคลังนะครับว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างพ.ศ. 2519 กำหนดไว้ว่า ลูกจ้างประจำที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้วเป็นอันพ้นจากงาน เมื่อสิ้นปีงบประมาณที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นั้นก็คืออายุตัวครบก็ยังไม่พ้นจากงานนะฮะ จนกระทั่ง สิ้นปีงบประมาณนั้นแล้วนะครับสิ้นปีงบประมาณที่ตนเองมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์จึงจะพ้นจากงานนะครับตามระเบียบนี้นะครับ ทีนี้มาดูสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างประจำจะได้จากราชการเมื่อเกษียณอายุราชการนะครับ ข้อ1นะครับสิทธิประโยชน์ก่อนตาย มี 1.1 นะครับเงินบำเหน็จลูกจ้างเงินบำเหน็จลูกจ้างก็ มี2ประเภทนะครับก็ได้แก่เงินบำเหน็จปกติ กับเงินบำเหน็จรายเดือนเมื่อลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการฮะก็เลือกรับเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นเงินบำเหน็จปกติหรือเงินบำเหน็จรายเดือนให้เลือกเอาอย่างเดียวนะครับ ซึ่งกำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างพ.ศ. 2519 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะฮะก็มีสาระสำคัญดังนี้นะครับ 1.1.1 นะครับบำเหน็จปกติคือเงินตอบแทนของลูกจ้างประจำที่ออกจากงานเนื่องจากทำงานมานานโดยจ่ายก้อนเดียวนะตัวอย่างเช่นลูกจ้างประจำเงินเดือนสุดท้ายนะฮะ 15,000 บาทมีเวลาราชการ37 ปี 5 เดือนวิธีคำนวณก็คำนวณอย่างนี้นะครับเอาเงินเดือนสุดท้าย 15,000 คูณด้วย37 ปี ทำให้เป็นเดือนก่อนนะครับทำไมต้องทำให้เป็นเดือนเพราะมันมีเศษ5เดือนฮะจึงต้องทำให้เหมือนกันก่อน37 ปีคูณด้วย12กลายเป็นเดือนแล้วนะครับบวกอีก5เดือนนะครับแล้วหารด้วย12นะให้กลับมาเป็นปีนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 561,250 บาท จ่ายทีเดียวก้อนเดียวจบกันไปเลยนะครับเขาจะไม่มีความผูกพันกับทางราชการอีกต่อไปแล้วนะฮะสำหรับคนที่เลือกรับบำเหน็จปกตินะครับ 1.1.2 นะครับบำเหน็จรายเดือนนะแต่ใครรับบำเหน็จรายเดือนนะก็คือเงินตอบแทนของลูกจ้างประจำที่ออกจากงานเนื่องจากทำงานนานและต้องมีเวลาทำงาน ตั้งแต่ 25 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จ่ายเป็นรายเดือนไปจนฝ่าผู้รับบำเหน็จรายเดือนจะถึงแก่กรรม ถึงแม้ทำงานนานแต่ถ้าไม่ ครบ 25 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับก็จะมาเลือกรับบำเหน็จรายเดือนไม่ได้นะครับ ต้องให้ครบ25 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเสียก่อนนะครับถึงจะเลือก รับบำเหน็จรายเดือนได้นะครับอันนี้ก็มีระบุไว้ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างฉบับที่ 8 พ.ศ. 2552 นะครับซึ่งฉบับก่อนๆนั้นไม่มีนะครับบำเหน็จรายเดือนนะฮะเพิ่งมามีเมื่อปี 2552 นะครับ การคำนวณบำเหน็จรายเดือนนะครับก็ให้คำนวณจาก ค่าจ้างเดือนสุดท้ายนะครับคูณด้วยจำนวนเดือนที่ทำงานหารด้วย 12 แล้วหารด้วย 50 มีเศษของบาทก็ให้ปัดทิ้งไป เราจะเรียกอีกอย่างว่าบำเหน็จรายเดือนเท่ากับบำเหน็จปกติหารด้วย 50 ก็ได้นะครับอันเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่นลูกจ้างประจำเงินเดือนสุดท้าย 15,000 บาทเวลาราชการ 37 ปี 5 เดือนนะครับก็คำนวณบำเหน็จรายเดือนได้ดังนี้นะครับ เอา 15,000 นะครับคูณด้วย 37 คูณด้วย 12 แล้วก็บวกด้วย 5 เดือนนะฮะ หารด้วย 12 ก็จะออกมาเป็นบำเหน็จปกตินั่นเองนะครับ 561,250 เอาบำเหน็จปกติหรือว่า 561,250 นี่นะครับหารด้วย 50 ก็จะได้ 11,225 บาทก็จ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ 11,225 บาทนะครับเรียกว่าบำเหน็จรายเดือนนะครับ นี่สิทธิประโยชน์ข้อที่2นะครับก็ 1.2 นะครับเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลูกจ้างประจำหรือว่ากสจ.นะฮะ อันนี้ก็ตามพระราชบัญญัติ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ให้มีการจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลูกจ้างประจำของส่วนราชการซึ่งจดทะเบียนเรียกว่ากสจ.นะฮะเพื่อเป็นการส่งเสริมการออมให้แก่ลูกจ้างประจำได้มีเงินไว้ใช้เมื่อยามออกจากราชการและเพื่อเป็นการสร้างหลักประกันให้กับครอบครัวของสมาชิก ที่เสียชีวิตนะครับ ลูกจ้างประจำที่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลูกจ้างประจำก็จะต้องส่งเงินสะสมนะฮะเรียกว่าหักจากค่าจ้างมานะครับเรียกว่าเป็นเงินสะสมนะครับ แล้วก็นายจ้างก็คือส่วนราชการนั่นเองนะครับก็ต้องส่งเงินสมทบ เรียกว่าหักเงินนายจ้างเข้ามาสมทบนะฮะเข้ากองทุน กองทุนก็จะไปหาผลประโยชน์ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไว้คอยจ่ายนะครับเมื่อ ลูกจ้างประจำลาออกหรือเกษียณอายุราชการนะก็ถือว่าสิ้นสมาชิกภาพกสจ.ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินผลประโยชน์ตามข้อบังคับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการ ส่วนที่จะได้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็มีเงินสะสมเงินสมทบผลประโยชน์สะสม และผลประโยชน์สมทบนะครับซึ่งผลตอบแทนที่สมาชิกแต่ละคนจะได้เนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะก็ขึ้นอยู่กับยอดเงินต้นที่นำส่งเข้ากองทุนเขาคำนวณจากอัตราค่าจ้างนะใครสูงกว่าก็ต้องส่งเข้ามากกว่านะครับ และระยะเวลาการเป็นสมาชิกกสจ.นะครับใครเป็นนานกว่าก็จะได้ ผลตอบแทนมากกว่านั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะฮะกฎหมายยังกำหนดให้ผู้รับบำเหน็จรายเดือนสามารถนำสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดไปใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ ตามระเบียบกระทรวงการคลังนะฮะว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างฉบับที่10 พ.ศ. 2557 ครับ ข้อ2นะครับสิทธิประโยชน์หลังตาย ข้อแรกเรากล่าวมาแล้วนะครับว่ามีสิทธิประโยชน์ก่อนตายมีอะไรบ้างคราวนี้จะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์หลังตายบ้างนะครับ ลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการและรับบำเหน็จรายเดือนต่อมาถึงแก่ความตายนะครับกฎหมายกำหนดให้ทายาทเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตกทอด จำนวน15เท่า ของบำเหน็จรายเดือนที่ได้รับอยู่ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างฉบับที่9 พ.ศ. 2554 ดังนี้นะครับ 2.1 นะครับสูตรการคำนวณเงินบำเหน็จตกทอดก็คือบำเหน็จตกทอดเท่ากับบำเหน็จรายเดือนคูณ15ครับ เช่นลูกจ้างประจำบำเหน็จรายเดือนเดือนละ 11,225 บาท บำเหน็จตกทอดก็จะเท่ากับ 11,225 คูณ 15 เท่ากับ 168,375 บาท ดังนั้นนะครับทายาทก็จะได้รับเงินบำเหน็จตกทอดเท่ากับ 168,375 บาทนั่นเองนะครับ 2.2 นะครับทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จตกทอดมีดังนี้นะครับ 1 นะครับบุตรให้ได้รับ2ส่วน ถ้าผู้ตายมีบุตรตั้งแต่3คนขึ้นไปก็ให้ได้รับ3ส่วนนะสำหรับบุตรนี่นะครับ2นะครับสามีหรือภรรยาที่เหลืออยู่ต้องคนใดคนหนึ่งนะครับไม่สามีก็ภรรยานะครับก็ให้ได้รับ1ส่วนครับ3นะครับบิดามารดารวมกันเนี่ยนะฮะ2ท่านเนี่ยนะครับถ้าอยู่ครบนะฮะก็ให้ได้รับ1ส่วนถ้าท่านใดเหลือ ฝ่ายเดียวนะฮะบิดาหรือมารดานะครับก็รับไปเต็มๆนะไม่ต้องไปแบ่งกันอีกแล้วนะครับ หากไม่มีบุคคลในลำดับข้อใดก็ให้แบ่งตามส่วนของบุคคลในลำดับที่เหลืออยู่ สมมุติว่าบุตรไม่มีก็เฉพาะเหลืออยู่ก็ สามีหรือภรรยากับบิดากับมารดาที่เหลืออยู่ก็ไปแบ่งกันนะฮะ คนละส่วนเท่ากันนะครับ ถ้าไม่มีบุคคลในลำดับข้อต่างๆให้จ่ายแก่บุคคลที่ผู้ตายได้แสดงเจตนาระบุตัวผู้รับเงินไว้ต่อส่วนราชการก่อนตาย ถ้าไม่มีทายาทนะครับ ใน3ลำดับที่กล่าวแล้วนะฮะ ก็จ่ายให้แก่บุคคลที่ผู้ตายได้แสดงเจตนาระบุ ตัวผู้รับเงินไว้ต่อส่วนราชการก่อนตายนะครับ ถ้าไม่มีบุคคล ทั้ง ทายาท3ลำดับและก็ไม่ได้ระบุตัวบุคคลผู้รับ เงินไว้นะครับ ก็ให้บำเหน็จตกทอดนั้นเป็นอันยุติก็คือตกไปหรือว่าสูญไปนะครับ ก็เป็นอันยกเลิกไปนะครับ เมื่อลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการมาเป็นผู้รับบำเหน็จรายเดือนจะเสียสิทธิ์ไปดังนี้นะครับ 3.1 นะครับสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล 3.2 นะครับสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรนะครับ เพราะลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการและรับบำเหน็จรายเดือน ไม่จัดว่าเป็นผู้รับบำนาญตามกฎหมายว่าด้วยสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลและการศึกษาบุตร ดังนั้นจึงทำให้ลูกจ้างประจำเมื่อเป็นผู้เกษียณอายุราชการนะครับ และเป็นผู้รับบำเหน็จรายเดือนจึงเสียสิทธิ์ทั้งสองนี้ไปนะครับ แต่หากมีคู่สมรสนะฮะเป็นข้าราชการหรือลูกจ้างประจำหรือเป็นผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญอยู่นะฮะก็สามารถเปลี่ยนสิทธิ์การเบิกค่ารักษาพยาบาลและการศึกษาบุตรให้กับคู่สมรสได้โดยไปติดต่อขอเปลี่ยนแปลงผู้ใช้สิทธิ์ต่อส่วนราชการผู้เบิกนั้นๆนะครับ ส่วนค่ารักษาพยาบาลหากคู่สมรสเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์เบิกสวัสดิการเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล ก็สามารถไปใช้สิทธิ์เข้ารักษาพยาบาลของสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.นะในฐานะเหมือนประชาชนทั่วไปได้เรียกว่าบัตรทองนั่นแหละครับก็ไปใช้สิทธิ์บัตรทองเอานะก็ได้นะครับ ก็เป็นอันว่าก็คงจะพอจะทราบดีแล้วนะครับว่าสิทธิประโยชน์ของลูกจ้างประจำเมื่อเกษียณอายุราชการนั้นมีอะไรบ้างนะครับถ้าหากว่าท่านยัง มีความคับข้องใจว่าทำไมไม่เหมือนกับข้าราชการนะฮะ ท่านก็อย่านิ่งเฉยนะฮะก็ออกไป เรียกร้องสิทธิ์ของท่านนะฮะไม่ใช่ให้ไปเดินขบวนนะฮะให้ไป เพราะว่าส่วนใหญ่นะ ที่ได้สิทธิ์ต่างๆมาไม่ว่าข้าราชการก็ตามหรือกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่านักการเมืองก็ตามส่วนใหญ่ได้มาเพราะการเมืองทั้งนั้นนะครับท่านก็ไปใช้การเมืองให้เป็นประโยชน์นะของท่านเพราะระบบประชาธิปไตยนะครับก็เป็นการสื่อสารระหว่างท่านกับนักการเมืองจะได้ให้เขาช่วยเหลือ ให้มีสวัสดิการทั้งค่ารักษาพยาบาลและการศึกษาบุตรได้ครบถ้วนต่อไปนะครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ